นักวิชาการทุกท่านที่ได้ร่วมกันนำเสนอข้อมูลให้ท่านผู้ผู้บริหารนะครับ แล้วต่อไปก็ขอเรียนเชิญ ข้อเสนอแนะจากท่าน อธิบดีและผู้บริหารครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยสิ เริ่มทีละคน ท่านผอครับ
wuttichai choompolkul ครับทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษ ตอนนี้รักษาการผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาข้อมูลทันตสุขของประเทศครับ
ทุกคนไล่กันเลย
ค่ะกราบสวัสดีท่านอธิบดีกรมอนามัยและก็ท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวภาวินีวรรณศรีค่ะ
อะไรนะ
เป็น
ช้า
ภาวินีวรรณศรีค่ะ เป็นนักวิเทศสัมพันธ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วิเทศนี่ทำต่างประเทศใช่ไหม
ครับ สวัสดีครับท่านอธิบดีแล้วก็ผู้บริหารทุกท่านครับ ผม อิสราซอนเสงครับ อิอิสราซอนเสงครับ
อิสราอิสรา
เป็นวิศวกรครับผม
ครับสุพจน์ชำนาญไพรนะครับ นักวิชาการแพทย์ครับ
จบทางด้าน เทคนิคการแพทย์หรือว่า
เคมีครับ
ครับผมฉัตรพัฒน์นะฉัตรพัฒน์คงปั้น ทันตแพทย์ครับผม
สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งรัตนพิบูลค่ะเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขค่ะชำนาญงาน
ครับผมแมนสวงวงศ์อภัยครับ หัวหน้าคลินิกทันตกรรมครับ
คุณน้ำผึ้งทำหน้าที่อะไร
ก็ทำ โอ พี ดี ของด้านบริการคลินิกแล้วก็ทำเป็นผู้ร่วมวิจัยค่ะ แล้วก็ปีนี้ก็รับโครงการวิจัยจากวิจัยหลักคือคุณหมอสันตินีที่ซึ่งคนยังไม่ได้ present ตะกี้นะคะว่าละ เกษียณแล้วแต่ก็เป็นต้องรับโครงการของ เรื่องการส่งเสริมพัฒนา ส่งการพัฒนา ส่งเสริมทันตสุขภาพในคลินิกเด็กดีโดยใช้แบบจำลองความเสี่ยงในการเกิดโรคฟันผุ ค่ะซึ่งตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตว่าต้องจ้างตอนนี้ได้ทำเรื่องส่งไปที่กรมค่ะที่ต้องจ้างคุณหมอสันตินีมาเป็นผู้ เป็นผู้ร่วมวิจัย เพราะว่าเนื่องจากสองปีนั้นนั่นน่ะคุณหมอสันสนีเนี่ยได้ดำเนินการอันนี้ไว้ และตอนนี้ก็เลยร่วมกับมหิดลซึ่งเขาต้องซื้อข้อมูลช่วงสองปีแรก และตอนนี้ที่ไม่นำเสนอเพราะว่า analyze ยังไม่เสร็จ แล้วก็ปีที่สามนี่ต้องมาต่อที่ว่าต้องพอได้ข้อมูลปุ๊บนี่ก็ต้องวางแผนพัฒนาที่ว่าจะหาโมเดล แล้วก็เอาไปลง ระดับนโยบายและผู้ปฏิบัติการ
ต่อเลย
ทิพาพรเสถียรศักดิ์คงทันตแพทย์ค่ะ
ทำอะไรบ้างนอกจากวิจัย
ก็ ช่วยรักษาการแล้วก็ทำทำคลินิกค่ะ
เป็นกลุ่มอะไร
กลุ่มวิจัยค่ะ
กลุ่มวิจัยอะไรทำอะไรด้วย
อ๋อทำกลุ่มเด็กประถมศึกษาแล้วก็เด็กก่อนวัยเรียน
สวัสดีค่ะราตรีเหนือกลางค่ะ หัวหน้ากลุ่มอำนวยการค่ะ
เดี๋ยวไป ตามเด็กทั้งหมดมาแนะนำตัว เจ้าหน้าที่ทั้งหมด
ค่ะ
ครับแนะนำตัว
รัตดาสุเกตเก้าเจ้าพนักงานธุรการค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ นางสาวรัชยาแสนชัย ปฏิบัติงานด้านการเงินและบัญชีค่ะ
วัด
รัชยา
ราชยา เจ้าหน้าที่บัญชี แนะนำตัวที่ยืนยืนแนะนำตัวเลยทุกคน
ครับ